ก็คือพันธุ์สุวรรณ 4452 เป็นข้าวโพดลูกผสมเดี่ยว มีพ่อมีแม่ที่เป็นสายพันธุ์แท้พ่อเขาคือเกษตรศาสตร์
ฮะ อาจารย์ฮะ
48 แม่เกษตรศาสตร์ 47 มาผสมกัน
48 47 มาผสมกัน
ได้ลูกออกมาเป็นสุวรรณ 4452 คือเด่นทั้งพ่อทั้งแม่
ครับ
เราต้องการก็คือว่าเมื่อผลิต ได้เมล็ดมา
ครับ
ที่เอาไปทำเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อุตสาหกรรมข้าวโพดอาหารสัตว์
อืม ครับ
ก็คือจะต้องเป็นสีส้มเหลืองหัวแข็งแบบนี้เลยสีส้มเหลืองหัวแข็ง
อ๋อครับ ครับ
และไปกระเทาะแล้วเนี่ยเกษตรกรเก็บไปกระเทาะไปสีขาย
ครับ
ก็คือได้เนื้อเมล็ดมา 82% จากน้ำหนักฝักทั้งหมด100กิโลก็จะได้มา
อืม
82% คือ 82 กิโลอันนี้เป็นลักษณะที่สำคัญคือให้ผลผลิตสูง
ครับ
แต่ว่าความสำคัญของพันธุ์นี้เนี่ยนอกจากนั้นก็ยังต้านทานโรคทางใบ
ครับ
โรคราสนิม
ฮะ
โรคใบไหม้แผลเล็ก
ครับ
ต้านทานการหักล้มไม่ล้มง่ายลำต้นแข็งแรง
ครับ
ปลูกแน่นได้เพราะว่า
อืม
นอกจากใบเขียวเข้มแล้วนี่ใบยังตั้งอีกต่างหาก
ครับ
เพราะฉะนั้นปลูกได้เป็นหมื่นต้นต่อไร่แล้วรักษาต้นนี้ก็จะสูงใหญ่พอดีเพราะฉะนั้นพันธุ์นี้เนี่ยเลยได้ประโยชน์จากการที่ต้นสูงไซส์ขนาดนี้
อืม
เอามาทำเป็นข้าวโพดหมักได้ถ้าหากว่าหมักนี่ก็จะหอม
อ๋อ
หัวชอบกิน
ครับ
กินแล้วเนี่ยตัวนี้ จะสมบูรณ์แล้วจากนั้นแล้วนี่เขาก็จะ ให้น้ำนมสูงที่สำคัญก็คือให้เนื้อนม สูง ตอนนี้พันธุ์นี้ได้รับความนิยมมากเลย
ครับ
เพราะว่าผลผลิตสูง
อืม
และเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรที่ไปปลูกนี้อาจจะเป็นปลูกเป็นร่องเดียวแบบนี้ก็ได้
ครับ
หรืออาจจะไปปลูกเนี่ยก็คือว่า ระยะปลูกนี้ความห่างเนี่ยอยู่ประมาณ1.20 เมตรก็คือเหมือนกับเป็น
ครับ
ร่องปลูกอ้อย
อืม
ร่องปลูกอ้อยก็จะมีร่องน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปลูกในร่องน้ำคู่กัน
อืม
สลับซ้ายขวา
ครับ
นะครับก็คือหยอด1เมล็ดต่อหลุมก็มีความกว้างอยู่ประมาณสัก25 เซนแต่ถ้าปลูกเป็นร่องเดียวแบบนี้เนี่ยเราสามารถลดลงไปเหลือ20
ครับ
เซน
ครับ
1 เม็ดต่อหลุมก็ไว้1ต้นต่อหลุมไม่ต้องถอนแยก สูงสุดเนี่ยพันธุ์นี้เนี่ยทำได้ถึง16ตันในระบบน้ำหยด
อืมครับผม
ถ้าเฉลี่ยเนี่ยคือ8 ถึง 10 ตัน
ครับ
8 ถึง 10 ตันท่านขายได้เนี่ยกิโลละ ถ้ายังไม่ตัดนี่ขายทั้งต้นเนี่ย บาทนึง
อืม
ถ้าตัดพร้อมต้น
ครับ
คนขายเนี่ยขายทำกำไรได้บาท80อย่างน้อย
โอ้ ครับ
อาจจะถึง2 บาทเพื่อให้ไปหมักต่อและปลูกพันธุ์นี้นะที่สำคัญคือต้นทุนการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราขายราคา90
อืม ครับ
บาทต่อกิโล ครับก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 061-558-5280-1
ครับ